สวัสดีค่ะเพื่อนแล้วก็ช่อง mintThe BrownChannel แล้ววันนี้คือแบบดำมากจ้าแม่แบบดำอะไรเบอร์ดีก็ไม่ต้องสนใจนะคะวันนี้จะมาทำคลิปก็คือ รีวิวสกุชี่ที่เอามาบีบเล่นนี่คือครึ่งคอลเลกชันแล้วนะแกคือก็แบบมีประมาณเยอะอยู่แต่ว่าคือช่วงนี้ก็แบบสั่งบ่อยมากโอเคไม่เป็นไรนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูสกุชี่ที่เอามาบีบเล่นกันเลยอย่างแรกนะคะกล่องแรกอันนี้คือเป็นกล่องพัสดุเฉยๆนะแต่ว่าคือข้างในมีสกุชี่ ก็จะมีทั้งหมด2ชิ้นจะเป็นสกุชี่ที่แบบชอบนะคะชอบแบบระดับหนึ่งชอบกลิ่นชอบอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็หมดแล้วนะมีแค่2ชิ้นนี่เลยจะเป็นชิ้นแรกนะที่จะไปได้มาใหม่เป็นปังสีเขียวเลยแกะดูไหม แกะดูหน่อยกันนี่ อันนี้คือได้มาวันนี้เลยคือแบบเห่อะมากมากแล้วก็คือแบบชอบตั้งแต่ที่แรกเห็นแล้วแกโอเคเดี๋ยวเรามาดูอันที่2กันเลยนะคะอันที่2ก็จะเป็นดอกซากุระนะคะเป็นดอกซากุระเนาะ ไม่แกะดูมันก็จะมีเยอะหน่อย เห็นไหม โอเคต่อไปนะคะอันที่ ลองมาวันนี้โอเค อันนี้ก็จะเป็นปังแผ่นนะที่แบบอยู่ยาวนานแล้วเกือบเดือนแล้วแหละ4 อาทิตย์แล้วก็ไม่รู้อ่ะมันประมาณต้นเดือนนี้ได้มาต้นเดือน มันจะมืดๆหน่อยนะมันจะไม่ค่อยเห็นต้องแบบอยู่ใกล้ๆหน่อยต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้เป็นแท็กที่ทำเองนะก็จะมีแบบเขียนประมาณนี้แล้วก็ไม่ค่อยเห็นหน่อยแล้วก็เป็นดอกน้ำมาตื่นนะนี่มีแท็กทำเองแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ที่เราได้มาใหม่เหมือนกัน คือฉันอยากได้ที่บรรยากาศตรงนั้นมากแต่ว่าคือแบบ คือมันอันนี้อะไม่เป็นไรก็ไม่รู้อะตั้งกล้องไม่ได้นั่นแหละไม่มีตังค์ซื้อขาตั้งกล้องแล้วฉันเปย์สกุชี่หมดแล้วแกต่อไปนะคะจะเป็นตัวนี้ เป็นคิตตี้ที่มีแท็กนะแต่ว่าคือเหมือนน้องเขาแบบทำแท็กหายหรือเปล่าไม่แน่ใจก็จะเป็นตัวนี้นี่คือเลยว่าอะไรเขาอะไรนะก็เหมียวมาทุกคนดูเย้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยน่าดูเลยโอเคอ่ะนั่งกันอุ้ยขอโทษอันนี้จะเป็นประมาณนี้นะนี่เลย ก็จะเป็นสกุชี่แลนะนี่นะต่อไปนะคะก็จะเป็นส้วมนะคะของพี่เฟย์เนาะแต่คือแพ็กเกจมันไม่มีแต่คือตอนนี้จะเหนียวที่สุดแล้วที่เคยมีมาแล้วคือตรงนี้มันจะไม่ขาดยังไม่ขาดเลยประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูอันสุดท้ายกันเลยนะคะ ต่อไปนะตะกร้าสุดท้ายแล้ว <coughs> จะมีเป็นเจ้าหญิงนะที่หัวขาดที่เราได้ตั้งแต่ที่แบบหัวขาดไปแล้วต่อไปนะก็จะเป็นทิชชู่แล้วปล่อยสีขาวไปแล้วคือก็แบบสีแดงอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยตามเก็บแล้วกันนี่คือมันออกมานานแล้วคือในกลุ่มอ่ะมันมีแต่ทิชชู่แล้วก็ กระดูกอะไรพวกนี้แล้วก็นั่นแหละ ก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้สักอย่างนั่นแหละ ที่สุดท้ายนะคะก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะโอเคนะคะก็คลิปนี้นะคะมีเพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าของนี้นะคะก็จะรีวิวสกุชี่แล้วก็โยนน่าจะนะก็โอเคเดี๋ยวเรานะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ